สวัสดีครับ ผมโรจน์จาก Mirage ครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านนะครับ ไปชมครับจอ Android ครับในรถ Honda CRV ครับ ที่เป็นกระแสมากครับตอนนี้ครับ ลูกค้าต่างคนเข้ามาเยอะเลยครับ เห็นด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังก็ผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับก็เป็นจอ Android นะครับ หัวหมอนนะครับ แยกการทำงานอิสระเลยครับ เห็นไหมครับ ดู YouTube ดูอะไรได้เองเลยครับ จากด้านหลังครับ แต่แล้วเราไปดูข้างหน้ากันครับ นี่ครับเราก็มาอยู่ใน Honda CRV Gen 5 ตัวล่าสุดนะครับ ครับ ข้างในสวยงามเลยดีครับ ดูครับคอนโซลนะครับ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล LED แล้วครับ ครับ เห็นไหมครับ Android ของเราที่ใส่เข้าไปซาว CRV หน้ากากทำสวยงามครับ ดุดมาจากโรงงานครับ ผิว smooth เรียบร้อยครับ นะครับ แล้วดูลูกเล่นครับ Android ครับ ตัวนี้ไหลลื่นครับ นะครับ ท่านจะฟังเพลงเลยก็ได้ครับ นะครับ นี่ครับ เรามาดูลูกเล่นหลักๆเลยครับ ที่ ตอนนี้ Android เนี่ยเป็นที่นิยมกันเลยครับ อันแรก MX Player ครับ คือการดูหนังไฟล์หนังทุกชนิดครับ ท่านไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นอีกต่อไปครับ นะครับ ดูไฟล์หนังได้เลย รวดเร็วครับ แล้วที่สำคัญติดจอ Android ตัวนี้เข้าไป ผมพบว่า กำลังขับดีขึ้นครับ คุณภาพเสียงกระหึ่มมากขึ้นครับ นะครับ ลองพิสูจน์ดูได้ครับ แล้วลืมบอกไปครับ เราสั่งงานจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ กระหึ่มเลยครับ โอเค จาก MX Player นะครับ มาดูต่อครับ ออกมาครับ YouTube ครับ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ครับ สั่งงานด้วยเสียงนะครับ The Mask Singer มาเลยครับ The Mask Singer
ผมขอชวนเล่นตลกเขาหน่อยได้ไหมฮะ
เห็นไหมครับ
เชิญครับ ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
โอเค จาก YouTube นะครับ ไปดูครับ จุกครับ การฟังเพลงออนไลน์ครับ ไม่ต้องมานั่งเก็บแผ่นอีกเหมือนกันครับ เป็นการฟังเพลงแบบคุณภาพระดับ HD เลยครับ เสียงดีไหมครับ เห็นไหมครับ โอเค จากจุกแล้วนะครับ ไปดูต่อครับ อันนี้ครับเป็นอันที่ผมชอบมากครับ ก็คือระบบแผนที่นำทางครับ อันนี้ก็มีทั้งออฟไลน์ครับ กรณีไม่ต้องกินสัญญาณเน็ตครับ ก็เข้าไปที่Sygic นะครับ ภาพเป็นแบบ3มิตินะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบออฟไลน์ของแผนที่นะครับ ถ้าเรามาดูแบบออนไลน์นะครับ นี่ครับ Google Map ครับ ครับแล้วเราก็สามารถจะหาสถานที่ด้วยการใช้งานสั่งงานด้วยเสียงเลยครับ Mirage Audio จะมาที่ Mirage ครับ กดพิมพ์มาสั่งงานด้วยเสียงมาได้เลยครับ เห็นไหมครับ สะดวกมากๆครับ Google Map ก็ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมกันตอนนี้จริง ๆ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Mirage อยู่แล้วครับ ก็จะบอกเส้นทางนำทางอะไรไปเรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็คือความล้ำของ
มุ่งไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยศรีด่าน
เห็นไหมครับ
18
เราก็สามารถที่จะนำทางได้นะครับ โดยที่เราก็ไปฟังเพลงทำอะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับ ความล้ำครับ ยุคนี้ต้องเป็นจอ Android จริงๆครับ ดูอีกทีครับสวยงามนะครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับ Honda CRV ครับกับจอ Android ครับ ติดต่อมาได้ครับที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0854174444 ครับ วันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ